จอมมารผงาดฟ้าตอนที่116บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น หลังจากที่หลัวซิว ตัดหัวคนชุดดำนั้น เขาก็มุ่งหน้าไปยังจุดซุ่มโจมตีถัดไป จุดที่ลูกศิษย์นิกายปีศาจดักซุ่มอยู่นั้น มันเชื่อมต่อกันทั้งหมดหากล้มเหลวที่จุดนี้จุดต่อไปก็จะรับช่วงต่อทันที แม้จะผ่านจุดนี้ไปได้แต่ปานแท้ก็จะอ่อนแรงลงอย่างมากเมื่อถึงจุดถัดไป สุดท้ายก็จะถูกจับตัวไว้ เมื่อครู่ หลัวซิวได้กำชับลู่บิงหยาและคนอื่นๆว่าอย่าเข้าไปส่วนลึกเป็นอันขาด เพราะส่วนลึกมีไอมารรุนแรงมาก ซึ่งสามารถทำให้ฉุนเชิดเหล่านั้นดูดซับไอมารได้อย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูพลัง ในขณะที่บริเวณรอบนอกมีปริมาณบางเบากว่า หากขุนเชิดสูญเสียพลังไป ในบริเวณรอบนอกพวกมันยากที่จะฟื้นฟู ส่วนลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านั้นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ลูกศิษย์ฝ่ายธรรมะเหล่านี้ไม่ใช่พวกรับมือได้ง่าย จุดซุ่มโจมตีที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ไม่ไกลนัก หลัวซิว วิ่งไปไม่นานก็ได้ยินเสียงตะโกนของหยุนเสี่ยวเตา เจ้าอ้วนระวังก้นใหญ่ๆของเจ้าด้วยอย่าให้หมากัดเอา เว้ยหลงเจ้าก็อย่าเอาแต่ตาเลมาหันมาทางนี้บ้างสิข้าคิดว่ามีอะไรกำลังจะโจมตีข้าอยู่ตลอดเวลาเลย เมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้นหลัวซิวก็ส่ายหน้าพลางหยิบ เอาหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตออกมา หลงสิวิอี้เริ่มค้นหาลูกศิษย์นิกายเหล่าปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและคอยควบคุมหุ่นเชิดอยู่ หยุนเสี่ยวเตาเจ้าอย่าปล่อยไอกระบี่ไปเรื่อยๆสิผมมันฆ่าเสียทรงหมดแล้วฉหลงตะโกนขึ้น สวีเวหลงพูดออกมาด้วยเสียงเย็นชา พวกเจ้าเงียบหน่อย อย่าให้เจ้าพวกนี้กัดเอาของลับของเจ้าไปได้เชียวนะเว้ย เหลือซิวมองเห็นฝูงหมาป่าสีดำขนาดใหญ่อยู่ไกลๆ เช่นเดียวกับที่รูบิงหยา พบเจอล้วนเป็นอสูรมาร ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่มีจำนวนมาก และสามารถกระโดดเข้ามาได้ครั้งละ10 ตัว ตราบใดที่รับมือได้ดีพวกเขาก็จะไม่เป็นอันตราย กลุ่มเล็กๆของหยุนเสี่ยวเตาเขาก็ร่วมมือกันได้อย่างดีเช่นกัน หยุนเสี่ยวเตาและห่าวตงชิง รับหน้าที่โจมตีเป็นหลักทั้งสองเป็นผู้ที่มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งมากส่วนเหลยส่งหลินและเหลยจงและสวีเว่ยหลง รับผิดชอบ ในการจัดการกับหมาป่าสีดำที่กระโจนเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง หน้าที่หลักคือทำให้พวกมันบาดเจ็บสาหัส และส่งต่อให้หยุนเสี่ยวเตาและเห่าชงฉินจัดการฆ่าทิ้ง ส่วนจางไห่เฟิง และเหลียนหมินตงก็คอยระวังไม่ให้มีสิ่งอื่นเข้ามาโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว อู่เฉียนเฉียน คอยใช้อัคคีเพลิงออกมาล้อมเป็นวงกลมขนาดใหญ่ เผาไหม้หมาป่าสีดำบางตัวที่พยายามเข้ามาจนมันล่าถอยออกไป กลายเป็นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างมาก เกรงว่าเหล่าลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านั้น คงคาดไม่ถึงว่าอสูรมารที่พวกเขาภาคภูมิใจนั้น ไม่ได้มาเผชิญหน้ากับลูกศิษย์สำนักไทอู่ ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเหล่านั้น เหล่าอสูรมารกลับอ่อนแอไร้ค่า นอกจากจะมีจำนวนมากแล้วแน่นอนว่าจุดประสงค์ของพวกมันก็คือการเผาผลาญปราณแท้ของลูกศิษย์สำนักวัยธรรมะในขณะเดียวกันก็คอยสอดแนมพลังที่แท้จริง เจ้าหมูโง่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าที่บอกมาจับสัตว์อสูรมาหาเงินเจ้าดูสิตอนนี้พอเราถูกล้อมไปหมดแล้วแถมยังมีอีกตั้งหลายร้อยตัวกำจัดยากเสียด้วย หยุนเสี่ยวเต้าบ่นออกมา เจ้าหยุนน้อยตอนนี้ข้าเก็บผึกวิญญาณระดับสูงและยาสร้างฐานปลาได้เหตุใดจะไม่พูดข้าเรื่องมากล่ะ ถ้าทำแล้วรวยขึ้นนี่เจ้าคงทุ่มเทยิ่งกว่าข้าเสียอีกหรอก จูหลงด่าทอด้วยความไม่พอใจ หลัวชิว ชินชากับพวกเขาแล้ว พวกเขาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็เป็นต้องทะเลาะกันแต่ถึงแค่นั้นความสัมพันธ์ของเขาก็ยิ่งดีขึ้น เจอแล้วอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้หลงซืออี้บอกตำแหน่งต้นไม้ทั้งสามต้นกับหลัวซิว เหล่าลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านี้ ร่วมกันขุดโพรงในต้นไม้ใหญ่เพื่อซ่อนตัว แต่สิ่งนี้กลับสะดวกต่อหลัวซิวในการใช้หน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตตั้งยิงในระยะไกลได้ ลูกศิษย์นิกายปีศาจที่ซุ่มโจมตีอยู่บนถนน ไม่รู้เลยว่าแผนการชั่วร้ายของเขานั้นถูกหลัวซิวล่วงรู้ไปเสียแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นหลัวซิวกำลังวางแผนลับเพื่อโต้กลับพวกเขาอยู่ ในตอนนี้หลัวซิวได้สังหารลูกศิษย์นิกายปีศาจไปแล้วเกือบ10 คน หลัวซิว เล็งหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วโคจรปราณแท้อัดแน่นเข้าไปที่หน้าไม้ปีศาจ ในเวลานี้ ลูกศิษย์นิกายปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้นั้น คงกำลังสนุกสนานกับการควบคุมหมาป่าดำออกไปต่อสู้ แต่ในขณะที่เขากำลังรู้สึกเพลิดเพลินอยู่นั้น ลูกศรสีดำที่ส่งมาจากปราณแท้อันหนาแน่นพุ่งทะลุร่างเขาอย่างไร้ซุ้มเสียง ระเบิดร่างกายของเขาจนแหลกเป็นผง <laughs> รายต่อไปหลัวซิว เห็นกลุ่มหมอกโลหิตพร้อมกับเศษไม้ระเบิดออกมา เขาหัวเราะออกมาก่อนจะยิงลูกศรอีกดอกไปยังต้นไม้อีกต้นหนึ่ง เพิ่งยิงลูกศรออกไปดอกหนึ่งเขายิงลูกที่สามออกไป เขากังวลว่าจะมีคนหนีไปได้ถ้าลูกศิษย์นิกายปีศาจคนอื่นรู้เข้า เขาจะไม่สามารถลอบสังหารอย่างลับๆได้อีก เสียงระเบิดดังขึ้นติดๆกัน3 ครั้ง ต้นไม้3 ต้นถูกระเบิดทิ้งและยังมีเหลือเศษกระเด็นออกมาหยุ่นเสี่ยวเตาและคนอื่นคาดการอะไรบางอย่างออกแล้วส่วนฝูงหมาป่าสีดำเหล่านั้นก็หยุดการโจมตีทันทีทำให้จูหลงใช้โอกาสนี้ตวัดกระบี่ในมือฟาดฟันหมาป่าสีดำตัวนั้นอย่างบ้าคลั่ง หลัวซิว วิ่งเข้ามาด้วยรอยยิ้มร่า ทุกคนเห็นว่าเป็นหลัวซิวความหวาดระแวงในใจก็มาลายหายไป ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเริ่มใสในตัวหลัวซิวเป็นอย่างมาก สมแล้วที่เป็นบุคคลเก่งเกินมนุษย์ แค่ปรากฏตัวก็ทำให้หมาป่าพวกนั้นกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ พี่ใหญ่หรอวะเป็นท่านจริงๆข้าเดาแล้วว่าต้องเป็นท่านมาแน่จริงสิเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นี่หลัวเซียวเต้าเอ่ยถาม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหลัวซิวจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างรวดเร็ว พวกเขาหยุดเจียวเตาเองก็ทั้งตกใจและโกรธแค้นเช่นเดียวกับลู่หมิงหยา แต่ตอนนี้เมื่อพวกเขารู้แล้วพวกเขาต้องระวังตัวมากขึ้นและจะไม่ถูกล่อแบบนี้อีก เอาละ พวกเจ้าได้ไปรวมตัวกับกลุ่มลูกศิษย์อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และหุบเขาปิงเฟิงเถิดเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกพวกปีศาจศิษย์นิกายปีศาจกวาดล้างได้ในคราเดียว พวกเขาไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิดข้าเดินทางมาก็จัดการไป10 กว่าคนแล้วหลัวซิวกล่าวด้วยรอยยิ้ม หยุนเซียวเตาทำหน้าคว่ำพี่ใหญ่หรอวะท่านพูดง่ายแต่สำหรับพวกเราแล้วเจ้าพวกนั้นล้วนแต่ร้ายกาจมาก และมีเพียงท่านเท่านั้นแหละที่ร้ายกาจยิ่งกว่าพวกเขาถึงจัดการพวกเขาได้นะง่ายๆนะ เจ้าหมอนี่ เจ้ากำลังว่าข้าร้ายกาจงั้นหรือ หลัวซิวหัวเราะพลางด่าทอ นี่ท่านพูดเองนะหยุนเซียวเตาหัวเราะบ้าง อู่เชียงเฉียนกล่าวว่าหลัวเซียว ท่านรีบไปเถอะจริงสิท่านต้องระวังสำนักปราบอสูรและสำนักเอ้าเจี้ยนด้วย พวกนั้นดูเหมือนจะเกลียดชังท่านนักแถมยังรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กด้วยนะ รู้แล้วล่ะหลัวซิวยิ้มแล้วก็พุ่งหายไปราวกับสายลม หยุนเซียวเตา และจูหลง ทะเลาะกันอีก 2-3 คำ ก่อนจะฆ่าพวกหมาป่าสีดำทั้งหมดตายจากนั้นก็เดินไปตามทางที่หลัวซิวบอกเพื่อตามหากลุ่มของลู่หมิงหยา หลัวซิว สังเกตจากมนุษย์มารและอสูรมารที่เขาพบเจอระหว่างทางว่าลูกศิษย์นิกายปีศาจสามารถควบคุมได้เฉพาะผู้ที่มีพลังอ่อนแอเท่านั้น ส่วนผู้ที่แข็งแกร่งนั้นพวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ หากพบเจอก็ถือว่าโชคดีมากแล้วที่ไม่ตาย อย่างไรก็ตามถึงแม้มนุษย์มารและอสูรมารที่ไม่แข็งแกร่งเหล่านี้จะมีพลังโจมตีที่ไม่มากนักแต่มันกลับอึดทนอย่างมากสามารถเผาผลาญปราณแท้ของคนอื่นได้อย่างง่ายดาย จุดซุ่มโจมตีถัดไป มันได้มุ่งตรงไปยังส่วนลึก และแยกออกไปด้านข้างถือว่ายังอยู่ในเขตเดียวกันหากเข้าไปในเขตส่วนลึก แม้แต่ศิษย์นิกายปีศาจเองก็จะทนไม่ไหวเช่นกัน เมื่อสักครู่ เขาได้รู้จักหยุนเสี่ยวตาว่า หลังจากแปดสำนักเข้ามาแล้ว พวกเขาก็แยกย้ายไปคนหลายทิศหลายทาง ล้วนแล้วแต่ไปเพื่อหาค้นหาจุดปลอดภัยที่สามารถโจมตีและป้องกันได้ ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถอยู่รอดปลอดภัยตลอด2 เดือนนี้ ถ้าหากว่าลัทธิปีศาจ ไม่มีแผนการชั่วร้ายอื่นแอบแฝง การกระทำเช่นนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว เขามาถึงจุดซุ่มโจมตีจุดถัดไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่พบลูกศิษย์สำนักฝ่ายธรรมะหรือคนอื่นบริเวณนั้นสงบเงียบมาก เขาจึงรอให้หลงเสวยอี้ทำการตรวจสอบอยู่ที่นี่ เพื่อดูว่าจะพบลูกศิษย์นิกายปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่หรือไม่เจอแล้ว หลงเสวยอี้ร้องด้วยความดีใจถึงแม้นางจะไม่ได้เป็นคนลงมือแต่นางก็รู้สึกสาแก่ใจมากที่จะช่วยเหลือซิวหลัวซิวจัดการคนอย่างลับๆได้ ยังคงเป็น3คนเหมือนเดิม หลัวซิวคาดว่าพวกเขาคงมาได้ดึงดูดศิษย์จากสำนักเหล่าทำนายนั่นมา คราวนี้ข้าอยากทำตัวสงบเสงี่ยมและอ่อนโยนซะหน่อย หลัวซิวยิ้มเล็กน้อย ลูกศรที่บางราวกับเส้นผมถูกยิงออกไป แม้ว่าจะถูกกันด้วยเปลือกไม้หนึ่งชั้นแต่หลัวซิวก็สามารถเล็งเป้าหมายไปที่ศีรษะของลูกศิษย์นิกายปีศาจนั้นได้ ลูกศรหนึ่งดอกพุ่งไปกำจัดหนึ่งคนได้อย่างเงียบเชียบ เขาไม่ได้ปล่อยให้ลูกดอกระเบิดเขาต้องการที่จะสังหารทั้ง3คนอย่างเงียบๆหลัวซิวในเวลานี้ชื่นชอบหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตนี้มากจนวางไม่ลง เขาตัดสินใจว่าจะนำมันไปให้หลิวหมิงเอ๋อปรับปรุงในภายหลัง เพื่อทำให้มันทรงพลังยิ่งขึ้น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลิวหมิงเอ๋อผลิตเพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อใช้เป็นอาวุธให้กับคนของเขาในอนาคต ตอนต่อสู้ก็จะแข็งแกร่งอย่างมาก ยิงลูกศรออกไปพร้อมกัน10กว่าดอก พุ่งเข้าใส่เป้าหมายด้วยกันมันจะเป็นเช่นไร แค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วแต่ถ้าว่าสิ่งที่ยากจะสร้างขึ้นมาได้ประเด็นนี้เขาตระหนักดีที่สุดยิ่งไปกว่านั้น วิธีการสร้างได้หายสับสูญไปเสียแล้วด้วย หลังจากลูกศรทั้ง3ดอกถูกยิงออกไป ลูกศิษย์นิกายปีศาจทั้ง3คนที่ซ่อนตัวอยู่ในลำต้นของต้นไม้เกรงว่าคงจะต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาล แม้ตายแล้วพวกเขาก็คาดไม่ถึงว่าลำต้นของต้นไม้นี้จะกลายเป็นสุสานของพวกเขา เส้นทางเป็นแบบอ้อมเป็นวงเมื่อได้มุ่งลึกเข้าไป มองออกว่าลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านี้ก็คงรู้ว่าส่วนลึกเข้าไปนั้นอันตรายมากแม้พวกเขาเองก็ยังไม่กล้าเข้าไป แต่ว่าแท่นบูชานั้นกลับอยู่ในที่ที่ค่อนข้างลึกหลัวซิวจะต้องไปทำลายแท่นบูชานั้นเสียแท่นบูชานั้นมีพลังที่น่ากลัว ไม่เพียงแต่จะสามารถสื่อสารกับพิภพมารได้เท่านั้น แต่ยังสามารถปลุกสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังบางอย่างที่หลับไหลรออยู่ที่นี่เพื่อให้ตื่นขึ้นมาได้ แต่ยิ่งไปกว่านั้น ยังสามารถทำลายเขตค่ายกลที่ปกคลุมอยู่ที่นี้ได้อีกด้วย ต้องมีเครื่องเส้นสังเวย จึงจะทำให้มารจากพิภพมาร สามารถปลดปล่อยพลังออกมาหรือส่งผ่านสิ่งของที่มีประโยชน์บางอย่างออกมาได้ โดยทั่วไปแล้ว เครื่องเส้นสังเวย จะต้องเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือนขึ้นเสียงการต่อสู้ที่แท้จริงดังมาจากระยะไกล หลัวเซียวถึงกับตกใจรีบกระโดดขึ้นไปบนที่สูงของต้นไม้ มองออกไปข้างหน้าเห็นคนจำนวนมากในชุดสีดำกำลังใช้ดาบใหญ่ฟาดฟันใส่คน10 กว่าคน เป็นมนุษย์มารและมีจำนวนมากเสียด้วยมีถึงหลายร้อยคน ล้อมคน10 กว่าคนนั้นไว้อย่างแน่นหนา ขณะเดียวกันก็มีคนประมาณ30 คนกำลังเคลื่อนไหว ซึ่งมี6 คนที่คอยควบคุมอยู่ เจ้ามังกรจิ๋วรีบหาทั้ง6 คนให้ด้วย หลัวซิวเอ่ยจากนั้นวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ เมื่อหลัวซิวเข้าไปใกล้ไม่นาน หลงเสี่ยวอี้ก็สามารถระบุตำแหน่งคนทั้ง6ได้อย่างรวดเร็ว หลัวซิวเชื่อว่าทั้ง6 คนนี้จะต้องเป็นผู้ที่เข้ามาเมื่อ3 ปีก่อนแน่ ไม่เช่นนั้นพวกเขาไม่มีทางที่จะหามนุษย์มารได้เป็นจำนวนมากขนาดนี้ ทั้ง6คน ไม่ได้หลบซ่อนอยู่บนกิ่งไม้แต่กำลังหลบอยู่ในส่วนยอดของต้นไม้ และบางครั้งก็ขว้างมีดสั้นลงมาจากด้านบน โจมตีกลุ่มคนประมาณ10คนที่อยู่ด้านล่างด้วย เป็นลูกศิษย์จากสำนักเอ้าเจี้ยนและสำนักปราบอสูร หลัวซิวแอบตกใจ พระโอเซนเคยบอกเขาว่าลูกศิษย์ของสำนักเอ้าเจี้ยนและสำนักปราบอสูรร่วมมือกันให้เขาระวังตัวจากลูกศิษย์สองสำนักนี้ ในสำนักเอ้าเจี้ยนมีการเจียวเจี้ยนอยู่ ก่อนหน้านี้หลัวซิวเคยดูถูกเหยียดหยามการจิ๋วเจี้ยนอย่างเจ็บแสบ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่การจิ๋วเจี้ยนจะไม่ถือโทษโกรธแต่ตอนนี้หลัวซิวไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก หากอีกฝ่ายต้องการจะฆ่าเขาแล้วก็เขาจะตอบโต้และสังหารอีกฝ่ายให้ตายด้วยวิธีทารุณแน่นอน หลัวซิว ใช้ลูกศรของหน้าไม้สีดำขนาดใหญ่ ยิงก็ใส่ลูกศิษย์ของสำนักนิกายปีศาจคนหนึ่งจนระเบิดไปผุยผงจากนั้นก็ยิงต่อเนื่องไปอีกหลายดอก กว่าลูกศิษย์ของสำนักปีศาจเหล่านั้นจะรู้ตัวหลัวซิวก็จัดการพวกนั้นไปเรียบร้อยแล้วหลายคน พวกลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านั้นมีฝีมือไม่แข็งแกร่งนักอยู่ในแดนสัญยุทธขั้น3แม้ว่าจะมีเกราะปราณแท้แต่เมื่อเผชิญกับการโจมตีจากลูกศรที่ประกอบไปด้วยปราณแท้จากหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตของหลัวซิว พวกเขาไม่มีทางต่อสู้ได้เลย พวกมนุษย์มารเริ่มหยุดการโจมตี ในขณะที่ลูกศิษย์จากสำนักเอ้าเจี้ยนและสำนักปราบอสูรถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก เพราะถ้าหากพวกมนุษย์มันทั้งหมดพุ่งเข้ามาหาพวกเขา พวกเขาคงได้แต่ถูกจับไปทั้งหมด หลัวซิว เดินเข้าไปหาเขาในมือถือหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตเอาไว้ เมื่อพวกเขา10 กว่าคนมองเห็นหลัวซิวเดินเข้ามาก็รู้สึกตื่นตัวทันทีราวกับเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขาม การจิ๋วเจี้ยนและคนอื่นไม่ได้โง่เขาย่อมมองออกว่ามนุษย์มารหลายร้อยคนนี้ถูกควบคุมแล้วและเสียงระเบิดเมื่อสักครู่นี้น่าจะเกิดจากการที่คนควบคุมถูกฆ่า เมื่อพวกเขาเห็นหน้าไม้ปีศาจปิดชีวิตในมือของหลัวซิว ก็เข้าใจทันทีว่าหลัวซิวคือเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยพวกเขา เรื่องนี้ ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เพราะที่เขาทุกคนอยากจะฆ่าหลัวซิว ทั้งนี้หนึ่งเพราะหลัวซิวมีค่าหัวสูงถึง15 ล้านผลึกวิญญาณและสอง หลัวซิวมีชื่อเสียงมากการฆ่าหลัวซิว จะทำให้พวกเขาโด่งดังไปด้วย แต่ในตอนนี้พวกเขายังไม่กล้าลงมือเพราะว่าเขารู้ว่าตนเองยังห่างชั้นกับหลัวซิว ลูกศิษย์ของสำนักอ้าวเจี้ยนที่เดิมมีนิสัยหยาบคายและหยิ่งผยองมากอยู่แล้ว ถึงแม้จะได้รับการช่วยเหลือก็ยังไม่รู้จักบุญคุณ ส่วนลูกศิษย์ของสำนักปราบอสูรนั้นถูกฝังความคิดให้เกียรติแก่สำนักไทอู่และเกลียดชังหลัวซิวมาโดยตลอดดังนั้น พวกเขาเหล่าลูกศิษย์จะมักจะแอบลอบเข้าไปในเขตของสำนักไทอู่เพื่อสังหารชาวบ้านธรรมดาและนำไปเป็นอาหารให้อสูรมารของพวกเขา แต่หลังจากที่หลัวซิวพูดออกมาครั้งก่อนพวกเขาก็ไม่กล้ามาอีกเลย เพราะถ้าหากทำให้สำนักไทอู่โกรธแค้นขึ้นมาจริงๆ สำนักปราบอสูรคงต้องถูกทำลายล้างไปด้วยแน่ หลัวซิว เมื่อเห็นคน10 กว่าคนนี้ทำหน้ามุ่ยราวกับว่าการช่วยเหลือของเขานั้นเป็นการดูถูกพวกเขาเขารู้สึกเสียใจที่เข้ามายุ่งแต่ถ้าไม่ช่วยคนทั้ง10นี้ก็ถูกจับไปเป็นเครื่องสังเวย เมื่อถึงตอนนั้นจะส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางแน่นอน เราจะไม่ขอบคุณเจ้าหรอก การจิ๋วเจี้ยนพูดด้วยเสียงที่เย็นชา ข้ายังไม่ได้บอกเลยว่าอยากให้พระเจ้าขอบคุณ ข้าแค่อยากบอกอะไรกับพระเจ้าหน่อย ไม่ว่าพระเจ้าจะอยากฟังหรือไม่ก็ตามข้าก็จะพูดหลัวซิวเริ่มเล่าเรื่องให้พวกเขาฟังอย่างง่ายๆ แม้ว่าเขาจะรู้สึกตกใจแต่ชื่นชมที่หลัวซิวพบเห็นเหตุการณ์นี้ก่อนแต่ในใจกลับรู้สึกไม่พอใจและมีความอิจฉาอยู่ เฮ้ย ทำไมพวกเราต้องเชื่อเจ้าด้วย หนึ่งในลูกศิษย์สำนักปราบอสูรพูด เจ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เรื่องของเจ้า แต่ขอร้องพวกเจ้าว่าอย่าได้ทำลายไปเสียทุกอย่าง หลัวซิวพูดพร้อมกับจับดาบมังกรเขียวพิฆาตมารออกมา และเริ่มสังหารมนุษย์มารที่ยืนนิ่งจากเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและทักษะการใช้ดาบที่โหดเหี้ยมนี้ ทำให้พวกเขา10 กว่าคนรู้สึกเหงื่อแตกที่กลางหลัง และยิ่งทำให้พวกเขาอิจฉามากขึ้น ในขณะที่หลัวซิวกำลังสังหารไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว จู่ๆก็มีเสียงคำรามที่น่าขยะแขยงมาจากทางเดินพร้อมกับไอมารที่น่าสยองกระแสหนึ่งแผ่ขยายออกมา หลัวซิวสามารถยืนยันได้ทันทีว่านั่นคืออสูรมารที่ดุร้ายและแข็งแกร่งมาก อย่างที่คาดไว้ จู่ๆก็มีสิ่งที่มีลักษณะเหมือนจระเข้ขนาดใหญ่ยาว3 จังพุ่งเข้ามา ทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยเกล็ดแข็งที่เปล่งประกายเป็นแสงสีดำ ปากของมันใหญ่โตเต็มไปด้วยฟันคมกริบ พ่นควันดำออกมาเมื่ออสูรมารจระเข้ตัวนี้จะมาถึงมันก็เริ่มกัดมนุษย์มารพวกนั้นทันที สิ่งที่ทำให้โรซิลตกใจคือความเร็วของอสูรมารจระเข้ตัวนี้รวดเร็วราวกับเคลื่อนตัวได้ในพริบตา หน้าผากของเริ่มมีเหงื่อเย็นซึมออกมาเพราะอสูรมารจระเข้ตัวนี้แข็งแกร่งมากจริงๆ การจิ๋วเจี้ยน และคนอื่นๆต่างก็กลัวจนไม่กล้าขยับ เพราะไอ้มารที่แพร่ขยายออกมาจากอสูรมารจระเข้ขนาดใหญ่ตัวนี้ ทำให้พวกเขากลัวจนขาอ่อนแรง